แต่ถ้าจะต้องโรแมนติกจริงๆผมว่าผมควรพูดคำนี้กับพี่ก่อนเป็นแฟนกับผมนะ
ก็ได้ แต่ว่าขอพูดอะไรก่อน เราสองคนจะไม่มีคำว่าตลอดไปนะ เพราะสำหรับฉันเนี่ยคำว่าตลอดไปมันไม่มีอยู่จริง เราคนใดคนหนึ่งอาจเปลี่ยนแปลง อาจเป็นเธออาจเป็นฉัน แล้วฉันรู้ว่าเธอยังเด็ก เธอยังต้องเจอกับอะไรอีกตั้งเยอะเลย สัญญานะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเปลี่ยนใจขึ้นมาเนี่ย ต้องบอกกันนะ ห้ามปิดบัง ไม่ต้องกลัวฉันเสียใจ เพราะที่ผ่านมาฉันเจ็บมาเยอะแล้ว แค่เนี้ยทนได้
อย่าพูดงั้นครับพี่วันนี้เราเป็นแฟนกันเราก็ควรจะโฟกัสที่วันนี้เรารักกันแค่นี้ก็พอแล้วส่วนอนาคตจะเป็นยังไงก็ช่างหัวมันก่อนพี่ไม่ต้องไปคิดเผื่อสัญญากับผมนะครับว่าคบกับผมขอให้มีแค่ปัจจุบันก็พอ
อืมเฮ้ยมีอะไรจะให้ด้วย